9. หุ่นดินเผาเทอราคอตตา ประเทศจีน หุ่นดินเผาทหารเทอราคอตตาถูกสร้างขึ้นเมื่อกว่า 2,200 ปีที่แล้ว เพื่อคุ้มครองจักรพรรดิจินซีฮ่องเติงในปอโลก นักโบราณคดีค้นพบหุ่นหลายพันตัว ที่แต่ละตัวมีลักษณะเฉพาะตัว แสดงให้เห็นถึงความประณีตของงานศิลปะจีนโบราณ 10. ดาบโบราณอูจิ ประเทศญี่ปุ่น ดาบอูจิคือหนึ่งในดาบซามูไรที่เก่าแก่ที่สุดในญี่ปุ่น มีอายุกว่า 1,000 ปี ถูกสร้างขึ้นด้วยเทคนิคที่ยังคงใช้ในปัจจุบัน ถือเป็นสมบัติแห่งชาติของญี่ปุ่น มนุษย์เราอยู่บนโลกนี้มานับแสนปี และตลอดเวลาที่ผ่านมา เราได้สร้างวัตถุที่เต็มไปด้วยปริศนา ความเชื่อ และประวัติศาสตร์ วัตถุโบราณเหล่านี้ไม่ใช่แค่สิ่งของเก่าๆ แต่เป็นหน้าต่างที่พาเรามองย้อนกลับไปในอดีตของมนุษย์ หากคุณชอบเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม Mr.Parn ไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับเรื่องราวลึกลับสุดน่าทึ่ง